ไม่มีทาง ฉันพูดจริง ๆ นะ ฉันเห็นทั้งคู่เดินมาด้วยกันตอนที่เปิดร้านน่ะ ทั้งสองคนตัวติดกันมาก ตอนแรกฉันคิดว่าบารอนเนสคนนั้นคือเธอซะอีก เป็นไปไม่ได้ คอยดูละกันว่าที่เธอพูดมามันจริงไหม อ้า สะใจจริง ๆ เลย นั่นมันเรื่องจริงเหรอคะ ที่สามีของเธอนอกใจ อืม จริงสิ ฉันไม่มีทางกุเรื่องแบบนั้นขึ้นมาหรอกนะ ชาติที่แล้วก็เป็นแบบนี้ สุดท้ายพวกเขาก็หย่ากันช่วงปลายปีนี้ ยังไงซะตอนนี้ฉันก็ต้องตัดขาดกับเพนซี่อยู่แล้ว มะ แม่จ๋า ตายจริงคาริกยังอยู่สินะ เดี๋ยวนะ เป็นแม่ประสาอะไรถึงได้ทิ้งลูกไว้ที่นี่ น่ารักโคตร ไม่สิ แบบนี้ก็เท่ากับว่าฉันต้องเจอยายเพซซี่อีกแล้วน่ะสิ ใจเย็น ๆ นะหนู ทำไมชีวิตฉันต้องมาลำบากลำบนแบบนี้ด้วยเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะ คาริก รออีกหน่อยเดี๋ยวแม่ของเธอก็กลับมาแล้ว เมื่อไหร่เหรอครับ นี่จ้ะ ถ้าเธอเป็นเด็กดี กินขนมนี่ระหว่างรอแม่ เดี๋ยวแม่เธอก็กลับมาแล้ว ว้าว เป็นไง น่าอร่อยใช่มั้ย ลองชิมดูสิ ฮึฮึ มันต่างจากของหวานในโลกนี้ลิบลับเลยล่ะสิ นี่แหละคือรสชาติที่แม้แต่เด็กที่กำลังร้องไห้ยังต้องหยุดร้อง อะ อร่อยมากเลยครับ ใช่มั้ยล่ะ มันเป็นทาร์ตไข่โฮมเมดที่ฉันทำขึ้นมาเองโดยเฉพาะเลยนะ ครั้งหน้าถ้ามาอีกฉันจะทำขนมที่อร่อยกว่านี้ให้กินนะ จะ จริงเหรอครับ จริงสิ แต่เรียกฉันว่าพี่สาวนะ ครับ พี่สาว เขาเป็นเด็กนิสัยดี ฉลาด แล้วก็น่ารักมากเลย ใช่ลูกเพซซี่จริง ๆ เหรอเนี่ย เฮ้อ กลับมาแล้ว อาเบลล่า ช่วยบอกผมทีสิว่าผมทำอะไรผิด เกเรลี่ ถ้าผมทำอะไรผิดไปคุณก็ควรจะบอกผมสิ คนใจร้าย แล้วยังมาต่อยหน้าผมเละเป็นมันฝรั่งอีก มันฝรั่งบ้าอะไรล่ะ ก็ยังหล่อจนน่าหมั่นไส้เหมือนเดิมเลยนี่ คนที่ผิดคือนายในชาติที่แล้วต่างหาก แต่ฉันก็พูดออกไปไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย ฟังให้ดีนะเกเรลี่ ฉันว่าการที่นายมาหาฉันตอนนี้มันไม่มีความหมายอะไรหรอก ยังไงแม่นายก็ไม่ชอบขี้หน้าฉันอยู่แล้ว แล้วฉันก็ไม่อยากฝืนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย อาเบลล่า เพราะงั้นตอนนี้นายก็ลืมฉันซะแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะ แต่ว่าอาเบลล่า อย่างน้อยก็ช่วยบอกเหตุผลหน่อยสิ เราจะเลิกกันทั้งๆ ที่ไม่รู้อะไรเลยแบบนี้ไม่ได้นะ อย่านะครับ คาริก คุณหนูก็บอกแล้วนี่คะว่าไม่ชอบ เบล ตอนนี้ทุกคนอยู่ข้างฉัน จะทิ้งดอกไม้ก็เสียดาย ฉันจะรับไว้ก็แล้วกัน กลับบ้านดี ๆ ล่ะ ฮู้ ไปซักที เหนื่อยแย่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลอีกแล้ว ตายจริงมาร์ควิส มาทำอะไรในที่ซอมซ่อแบบนี้กันคะ โอ๊ย ผมมาหาอาเบลล่าน่ะ แต่ว่า ตายแล้วไม่เป็นไรนะคะท่านมาร์ควิส ขอบคุณที่ช่วยปลอบใจผมนะครับมาดามแกรนท์ เข้ากันดีจังเลยนะ นี่เพซซี่ ดูแลลูกชายตัวเองหน่อยสิ แม่จ๋า เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แม่ขอโทษนะที่ปล่อยให้ลูกอยู่ในสถานที่สกปรกแบบนี้ เด็กคนนั้นดูท่าจะติดแม่น่าดู วันนี้ฉันเหนื่อยมากเลย คงจะเปิดร้านต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ อย่าว่าแต่ขายเลยค่ะ คุณหนูเอาขนมให้คาริกเป็นของขวัญเต็มไปหมดเลยนี่คะ ไม่เป็นไรหรอกถือซะว่าเป็นการโฆษณาร้านไปในตัวด้วย เป็นไง พรุ่งนี้ก็มาพยายามใหม่กันเถอะ ค่ะ ไม่นึกเลยว่าจะไม่มีใครมาซักคน นั่นน่ะสิ ไม่ใช่ว่าแม่ของเกเรลี่ใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรกับฉันหรอกเหรอ ก็เหมือนจะโฆษณาร้านได้ดีในระดับนึงแล้วนะ หรือว่าฉันต้องลดราคาขนม เบล ออกไปเดินเล่นกันซักหน่อยมั้ย ที่นี่ขายทาร์ตไข่ใช่มั้ยคะ ทาร์ตไข่ เอ๊ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ชิ้นละ500กังค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เด็ก ๆ คงชอบเหมือนกันสินะ นั่นสินะคะ เอ๊ะ มีลูกค้ามาอีกแล้ว ลูกชายฉันเอาแต่ถามหาขนมนี้ตลอดเลย เอ๊ะ อยู่ดี ๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย